สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เอมก็มาชวนก็จะมาชวนเพื่อนๆ มาทำอาหารเย็นทานกันนะคะ วันนี้เอมจะทำอะไรให้เพื่อนๆได้ได้ทานกับเอมมั่งก็มาดูกันเลยนะคะว่าเอมจะทำอะไรให้เพื่อนๆได้ทานได้ชมกันนะคะ ก็ ลาบเห็ดนะคะ ลาบเห็ดหอมนะคะแช่น้ำทิ้งเอาไว้ชั่วโมงหนึ่งนะคะให้ให้มันอ่อนตัวลงแล้วก็เอามาหั่นเป็นอย่างนี้นะคะชิ้นน้อยๆอย่างนี้นะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เตรียมต้มน้ำนะคะต้มน้ำร้อนนะคะนี้หม้อนี้เอาไว้สำหรับหุงข้าวนะคะแล้วก็หม้อนี้เอาไว้ลวกอ่าอ่าเนื้อบดนะคะก็แต่หลักๆสำคัญก็คืออ่า ลาบเห็ดนะคะ ก็ใส่เนื้อบดลงไป นิดหนึ่งนะคะแต่ว่า พระเอก สำคัญเลยก็คือเห็ดนะคะเห็ดหอมนะคะก็นี่แหละค่ะก็ ลาบเห็ดหอมแล้วก็ใส่เนื้อบดลงไปผสมกับเห็ดนิดนึงนะคะแล้วก็เครื่องปรุงก็มีผงลาบนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะเอมจะใช้ตลอดเลยนะคะแล้วก็อร่อยนะคะ แต่ว่า ขอแนะนำนะคะเพื่อนๆถ้า คุณแฟนหรือคุณสามีของใครแบบว่าทานเผ็ดไม่ได้นะคะก็ ใส่ช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพราะว่ามันมีรสรสจัดนะคะรสเผ็ดนะคะมันจะค่อนข้างจะเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องก็นะคะก็ แนะนำนะคะแล้วก็จะมีถั่วแขกหั่นฝอยนะคะแล้วก็มีใบ ผักชีนะคะ หั่นทิ้งเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็มีเนื้อบดนะคะตอนนี้อ่า อ่าน้ำเดือดแล้วนะคะเอาไว้หุงข้าวก็เอมก็จะเทข้าวลงไปนะคะ ก็ แค่นี้นะคะเพราะว่าเอม กินกันสองคนนะคะก็จะ ไม่หุงข้าวเยอะนะคะเพราะว่า คุณแฟนแกจะไม่ทานข้าวที่เหลือหลังจากที่ ทานวันนี้นะคะวันที่ วันต่อไปที่ว่าถ้าเหลือก็แกบอกว่าแกไม่กล้าทานนะคะก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่า เขาโตมาแบบนี้นะคะแล้วก็ต้องเข้าใจเขานะคะนั่นแหละ ก็นี่แหละค่ะตอนนี้ ก็เทข้าวสาร ลงไปแล้วนะคะตอน ต่อไปก็ เนื้อบดนะคะ จะเอาเนื้อบดลงไปนะคะ เนื้อบดลงไปแล้วก็ เอาทัพพี คนๆให้เนื้อมัน ออกจากกันนะคะจะได้ไม่จับก้อนนะคะ Hello sir.
Hello.
How are you?
Fine.
Fine?
ที่ no one belong.
Mm, looks good.
You want to say สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กงกอกกับ
<laughs>
กกงกับ
ขอบคุณครับแกบอกว่า
ขอบคุณครับ
<laughs> แกบอกสวัสดีครับ ขอบคุณครับ หัดพูดไทยไง นั่นแหละ น่ารักเวลาแกพูดไทยอ่ะแบบว่า <laughs> โอเคนะ เนื้อบดก็ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยง่ายๆมากเลยนะคะ เนื้อบดก็แค่ลวกๆเอานะคะเพื่อนๆแบบว่าไม่ต้องเอาแบบว่าสุกมากนะคะ ถ้าเนื้อบดสุกมากจะทำให้เนื้อมัน ไม่นิ่มนะคะ ทำให้เนื้อบดแข็งนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆมาชมเลยค่ะ ก็ หลังจาก ปรุงเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เอา ใบ ใบอะไรอะ ต้นผักชีนะคะ ใบผักชีลงไปนะโรยนะคะ อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง ข้าวก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ ลาบก็เสร็จแล้วนะคะ ปรุงเครื่องตามใจต้องการเลยนะคะเพื่อนๆ สูตรของใครของมันนะคะ ถ้าอยากจะทำตามที่สูตรของเอมก็ เอมก็ จะบอกนะคะว่าเอมใส่อะไรลงไปนะคะ ก็ใส่ผงลาบนะคะ ผงลาบแล้วก็ เกลือ แล้วก็ผงพาปริก้านะคะ แล้วก็ พริกไทยดำนะคะ แค่นี้เองแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง แล้วก็คนอร์นะคะ ให้มีรสชาตินะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูนะคะว่า ตามได้อย่างใจตัวเองต้องการหรือเปล่า ของเอมก็พอดีแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอมจะไปเสิร์ฟอาหารให้คุณแฟนก่อนนะคะ เดี๋ยวเอมจะถ่ายให้ดูว่าหน้าตา น่าทานขนาดไหนนะคะ ขอตัวไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดเป็นกำลังใจให้เอมด้วยนะคะ ขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ